สวัสดีค่ะพบกับกบจากช่อง Gaodan Channel และตอนนี้อยู่ร้านนะคะตอนนี้เราก็จะมา อยู่ที่ร้านล้อเกวียนค่ะทุกคนอยู่ที่ม.เกษตรอยู่ตรงข้ามเลยนะคะลง BTS มหาวิทยาลัยม.เกษตรนะคะ
พี่ชาย
ทำไมถึงเลือกมาร้านนี้คะ
ถูกครับ
ถูก
และอร่อย
จบอร่อยด้วยร้านประจำนะคะนี่ จริงๆมันไม่แพงเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิราคาคือถูกเนาะ แบบเหมาะมาก นะคะแพนให้ดูร้านล้อเกวียนนะคะอยู่นี่เวลาเปิดตามนี้เลย10 โมงถึงเที่ยงคืน คืออาหารเยอะมาก คือแบบถูกแล้วก็เยอะมากจริงๆตอนแรกคือก็ไม่เชื่อคุณพี่ชายหรอกนะคะแต่ว่าพอมาเจอคือแบบเยอะมากไม่แปลกใจเลยที่ขายดีเวอร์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 โอเคไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะคน นี้หอยแครงลวก ใช่70 บาท80 บาทเองอันนี้ต้มแซ่บนะคะอยากจะบอกว่าเป็นต้มแซ่บเนื้อที่ เนื้อเยอะเวอร์ โอเคนะคะหอยแครงกินกับน้ำจิ้ม นี่ตำซั่วปลาร้า ไก่ย่าง40 บาทเดี๋ยวนะยู นี่น้ำตกเนื้อ ข้าวเหนียวเริ่มกินกันนะคะ start ทุกคนเริ่มจากข้าวเหนียวร้อนโอ้ยร้อนสุด ชิมต้มแซ่บกันก่อนเลยนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไร เอาเลยหยิบเลยเลย ไม่ได้นุ่มแบบขนาดนั้นแต่ว่าก็กินได้ไม่ได้ อร่อยหมดเลยคือ
หอยแครงอร่อย หวานเจี๊ยบเลย
ใช่ไหม อร่อยมากทุกคนต้มแซ่บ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  อร่อย อืม อร่อย ส้มตำอร่อยมากเลย ไป วิธีกินไก่ย่างให้อร่อยนะคะทุกคนเราห้าม อืม อร่อย
เอาปอดไหม
ว่ายกระเด็นฮะ
กินปอดไหม
กินได้หมด everything อร่อยมาก
ผมเพิ่งเรียนปอดเอง
นะคะ
เพิ่งเรียนปอด
ร้านล่อเกวียนเอ้ยล้อเกวียนถูกแล้วใช่ไหมคือล้อเกวียนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยม.เกษตรนะคะลง
เบส
BTS ฝั่ง
ตรงข้ามมอ
ตรงข้ามกับทางม.เกษตรนะคะ ลงมาปุ๊บเจอร้านเลย ไปกินต่อ นี่นะคะขาประจำ งับ สีอาจจะจืดจืดจืดแต่ว่ากินแล้วงับงับอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ งับ นี่นะคะทุกคนก็กำลังจะหมดแล้ว everything หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่หอยที่กำลังจะกินให้หมด ถ้าใครเข้ามานี่มาง่ายๆเลย นี่นะคะ BTS นี่ มาง่ายๆนะคะ ไปแล้วกลับก่อนนะคะอิ่มมากเลย โอเคนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ